ก็ในวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีน้องๆสองคนที่วันนี้เป็นฝั่งเป็นฝากันนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ก็ขอแสดง ความยินดีกับ คุณแม่นะครับทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ ได้ ทั้งลูกสะใภ้ที่ดี ลูกเขยที่ดีนะครับ ก็การแต่งงานกันเร
แปลกดีใช่ไหม
ื่ องปกติของทุกคนนะครับ
ในโลกที่มันกว้าง
แต่ มันก็ ชีวิตก็เปลี่ยนไป
ใหญ่
นะครับ การที่เราอยู่คนเดียวตื่นมามีคนอยู่ข้างๆ
ทำไมจึงเป็นฉัน และเป็นเธอ
ก็ มันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนไปนะครับ
ที่มายืนด้วยกันตรงนี้
เพราะฉะนั้นต้องพยายาม การ ปรับตัวให้เข้ากันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ
นาทีที่สบตา ก็มั่นใจเสมอมา ว่าต้องมีเหตุผล สำคัญ
ที่รู้สึก
ให้ฉันได้พบ
มากๆก็คือเวลาคุยกับเขาเนี่ย สมมติว่า
เธอ
เราไปเหมือนกับว่าเราไปดุเขาอะไรเงี้ยครับ
เธอจะเชื่อฉัน
เขาจะไม่รู้สึกว่าเราดุเขา
ได้ไหม มีภาพเรื่องรา
ครับในขณะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปดุเขาทำไมนะครับแล้วเราก็จะมีสติกลับมาว่าเอ้ยเราไม่ควรทำแบบนี้อะไรนะครับ
วในหัวใจ ที่ฉัน ไม่เห็น กับใคร
ก็เลยรู้สึกว่า
นอกจากเธอคนเดียวแค่เท่านั้
เหมือนกับอยู่กับเขาแล้วเรา ได้เรียนรู้ตัวเราเองไปด้วยนะครับ
น ฉันเห็นฉันที่คอยดูแลเธอฉันเห็น เธอที่ประคองฉันไว้ฉันเห็นสองเราปกป้องกันไปผ่านดีร้ายจนถึงวันสุดท้ายฉันเห็นบ้านที่มีเธอและฉันความฝัน
ก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่นค่ะ ใจเย็นคืออย่างแรกเลยเนี่ยเจอแบบอย่างผู้ชายเนี่ยก็จะคิดว่าใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ก้าวเดินจับมือไปด้วยกันอยากขอ ใช้ทุกนาที
แต่คืออย่างเวลาเราโมโหอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยหงุดหงิดเลยอะค่ะ
ที่มีจากวันนี้ด้วยใจนี้ชีวิตนี
เขาก็คือเหมือน้แบบเราก็รู้สึกว่าเออเราอยู่กับคนนี้ได้อะค่ะอบอุ่นแล้วแบบเป็นคนดีมีจิตใจเมตตาช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อรักเธอคนเดียว โอ
รักครอบครัวอะค่ะก็คือผู้ชายคนนี้แหละที่เราจะอยู่ด้วยได้
้ นี่เองใช่ไหม เหตุที่ฉันต้องทนเหงามานาน เพิ่งจะได้รู้เพื่อรอใคร เมื่อมีเธอเข้ามากอดฉันจะรู้ตัวบ้างไหม แต่ละครั้งที่เธอยิ้มให้กัน มันทำให้ฉันแน่
ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติ
ใจ ความสุขที่แท้
ครอบครัวเราสองคนนะครับครอบครัวของเราทั้งสองได้มา
คือ อะไร เธอจะเชื่อฉัน
ประชุมกันร่วมกันณที่แห่งนี้นะครับ
ได้ไหม
ถึงแม้ว่าเรารู้สึกว่าการต้อนรับอาจจะ
มีภาพเรื่องรา วในหัวใจ
ไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่เพราะว่า
ที่ฉัน
เราประมาณการค่อนข้างยากเหมือนกันว่าแต่ละท่านจะมาสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
ไม่เห็น กับใคร นอกจากเธอคนเดียวแค่เท่านั้
ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าต้อนรับไม่สะดวกในหลายๆประการนะครับ
น ฉันเห็น ฉันที่คอยดูแล
ก็อยากจะขอขอบคุณแขกทุกท่านนะคะที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่างานจะเป็น outdoor เนี่ยอาจจะร้อนสักนิดนึงอะค่ะแต่ว่าเราก็อยากให้ท่านเนี่ยมีบรรยากาศที่แบบ น่ารักอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอยู่ในสวนไม่อยากมาแบบไปจัดในโรงแรมอะค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราเลือกที่นี่ บางท่านเดินทางมาไกลจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมางานนี้โดยเฉพาะเลยอะค่ะก็อยากจะขอบคุณ หรือบางท่านที่บอกว่าฝ่าฟันรถติดมาค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจมางานนี้เพื่อมาเป็นเกียรติกับเราสองคนด้วยอะค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันเห็น ฉันได้ดูแลเธอและเห็น เธอประคองฉันไว้ โอ้สองเราปกป้องกันไปผ่านดีร้ายจนวันสุดท้ายฉันเห็นบ้านที่มีเธอและฉันความฝันจะสู้เดินร่วมทางไปด้วยกันอย่าท้อใช้ทุกนาทีที่มีจากวันนี้ด้วยใจนี้ชีวิตนี้เพื่อรักเธอคนเดียว โอ้ คนคนนี้ด้วยใจนี้ชีวิตนี้ จะรักเธอคนเดียว